ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งไม่เหมือน ไม่เหมือนอันนี้ของคาว อันนี้ของคาวนะคะ นี่ขนมจีบ นี่ข้างบน นี่ข้างบนเป็นหมีหรือเปล่า นี่สวยมากๆเลยมีขนมปัง จัดสวยมากเลยเนี่ยค่ะ ข้าว ข้าวที่ถวายถวายพระพุทธ สวยมากๆ ขอมุดหน่อย เออเห็นไหมคะ นี่ต้มซุปยังจัดสวยเลย สวยมากๆ กินได้นะคะ ของจริง นี่ สวยไหมคะ มี สาหร่าย สาหร่าย สาหร่ายญี่ปุ่นน่ะ
สาหร่ายไข่กุ้ง
ใช่ไหม มองไม่เห็นแต่ใช่ใช่เป็นสาหร่าย
สาหร่ายเหรอ เหมือน
สาหร่ายญี่ปุ่นนะคะ
เป็นสาหร่ายญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้เหรอแล้วสีเหลืองๆอ่ะ
สีเหลืองๆ น่าจะเป็นไข่กุ้งสีเหลืองนะคะ
อ๋อ
ฟองเต้าหู้ นี่ค่ะมีข้าว
ร้านนั้นอะไรหมูทุบ
มีโชจิด้วย
ย้อนไป
อันนี้อะไร
ในยุคกาลสมัยที่พระสัมมา
ไม่รู้อะไรต่ออะไรเนาะ
เจ้ายังทรงพระชนชีพ
อันนี้เป็นซูชิค่ะ
อ๋อ อ๋อซูชิซูชิ
พระพุทธองค์ทรงประกาศพระพุทธศาสนา
อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำอะไรสักอย่างนะคะ
ไปยังนานา
เป็นหลายสีเลย
ประเทศ
ใส่อะไรใส่ผัก
ทั้งยังชนทั้งหลาย
อยู่ข้างล่าง
นี่มีบรอกโคลีนะคะสวยไหม
ให้ได้คบหาแสวงหาพระสัทธรรม กลายเป็นชาวพุทธที่เข้มแข็ง รักการสั่งสมบุญและประพฤติปฏิบัติตนตามพระโอวาทอย่างเคร่งครัด
สวยมาก นะคะ ใครว่างก็มากันนะคะ อาทิตย์ละ เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้น มาเห็นไหม สวยมากๆเลย แล้วคุณจะตะลึง เหมือนเรา นี่ซาลาเปา และนี่ค่ะการจัดเรียง ไข่
ไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขยมั้ง นะคะ สวยมาก ข้างบนเป็นหมูกรอบ
ครั้งนั้น นางภาลุกะฉันทร
สวยมาก
มีที่เป็นสมบูรณ์ด้วยเครื่องทำธัญทานทั้งหลาย
ต่อไปหนูอะนี่เหมือนทางคนหนังประเมินอ่ะโอเคน้องบอกมา
มีตระกูลลูกเป็นผู้มั่งคั่งตระกูลหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองนี้ และครอบครัวนี้
อันนี้ผัดสตอ
ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่ง